ไอ้นุ้ยมึงไม่เดินเข้ามาแล้วมึงกลัวติดโควิดไอ้กลับบ้านไปเลยอ๋อ
เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองชลบุรี ได้รับแจ้งจากนายไพรัตน์วิถี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ ห้า ตำบลหนองรี อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ว่าจับกุมคนร้ายที่ตระเวนก่อเหตุงัดบ้านชาวบ้าน แล้วขโมยของ จึงช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้ หลังได้รับแจ้งจึงรีบเดินทางไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้านกำลังล้อมจับคนร้ายเอาไว้ ทราบชื่อคือนายเกสร ชีวงศ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี พร้อมของกลางเป็นลำโพงบลูทูธยี่ห้อดัง ราคากว่า ห้าพัน บาท และกรรไกรเหล็ก จากการสอบถามนายเกสรผู้ก่อเหตุ อ้างว่าตนมีอาชีพเป็นรปภ.แต่ตกงานไม่มีงานทำ ขาดรายได้ไม่มีเงินกินข้าว จึงได้ออกตระเวนงัดบ้านหาขโมยของ เพื่อเอามาขายเป็นเงินเพื่อเลี้ยงชีพ โดยงัดมาแล้วหกหลัง ตนได้เงินเพียง สองร้อย บาท ลำโพงบลูทูธและปลั๊กไฟ ได้อะไรก็เอามาเพื่อนำไปขาย เอาเงินมาใช้จ่ายซื้อข้าวกิน ทางด้านนายไพรัตน์วิถี ผู้ใหญ่บ้าน เปิดเผยว่าตนได้รับแจ้งจากลูกบ้าน ว่ามีคนร้ายมาก่อเหตุงัดบ้านหลายหลัง ตนจึงได้ออกลาดตระเวน และดูกล้องวงจรปิด พอรู้รูปพรรณสันฐานของคนร้าย จึงได้กระจายกำลังออกตามหา จนคนร้ายได้ขับรถผ่านมา จึงได้ตีวงล้อมจับกุมตัวเอาไว้ได้ พร้อมของกลางคือลำโพงบลูทูธ ปลั๊กไฟ และกรรไกรเหล็ก จากการสอบถามคนร้ายอ้างว่าตกงาน ไม่มีเงินกินข้าว จึงมาขโมยของและเอาไปขาย เพื่อหาเงินมาเลี้ยงชีพ แต่อย่างไรก็ตามการงัดบ้านลักทรัพย์ ถือว่าเป็นความผิดจึงได้มีการประสานทางตำรวจให้มารับตัวคนร้ายไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
มีตังค์กินข้าวครับ
มีตังค์กินข้าว แล้ว
เออเนี่ยมึงบอกคนเนี้ยคนนี้ช่วยได้ทุกอย่างเว้ย
แล้ว
มึงสารภาพไปเลย
แล้วขโมยไปกี่กี่หลังอ่ะ
หกหลังครับ
หกหลังได้อะไรไปมั่ง
ได้ลำโพง ตังสองร้อย ปลั๊กไฟแค่เนี้ยครับ
หกหลังเนี่ยนะ
ครับ
ผู้ใหญ่ครับ เอ่อ คนร้ายเนี่ยเขาเขามีพฤติการยังไงในหมู่บ้านครับ
เขามีการลักทรัพย์ครับ ก็พอดีรับแจ้งจากชาวบ้านมาว่า มีของหายครับเราก็ดูตรวจสอบกล้องวงจรปิด แล้วก็พอรู้รูปร่างหน้าตาว่าคนร้ายเป็นเป็นใครครับ ก็ออกตามหากัน แต่ไม่พบ พอดีจนเย็นเนี้ยเขา ขี่ซ้อนมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านมา พวกผมชาวบ้านก็เลยช่วยกันจับตัวไว้ครับ
อืม อ๋อจำได้ว่าเป็นคนร้ายที่
ลักทรัพย์แน่นอน
ขึ้นมาขึ้นมากี่หลังครับ
ขึ้นมาหกหลังครับ
หกหลัง
ครับจากการรับสารภาพของเขา
อ๋อ